ใบนี้ต้องมาแล้วแหละนะครับผมนะแรดฟอร์ดนะครับผมนะขอเป็นแรดฟอร์ดกันแล้วกันนะครับผมนะท่องไว้ว่าธงอังกฤษอังกฤษอังกฤษมาครับผมอังกฤษ OCM
แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม overtopup นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าโมบาย Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเติมไวปลอดภัยหายห่วงยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆสะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะครับเอาละครับผมนะแต่วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำการเปิดการ์ดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับผมนะวันนี้แหละที่เราจะมาเปิดกันนะครับผมนะมันก็คือนักเตะ90บวกนั่นเองนะครับผมนะแล้วมันยังได้ลุ้นแรดฟอร์ดด้วยนะครับผมนะแล้วก็แฮนเดอร์สันด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีนักเตะอีกหลายๆคนเลยนะครับผมนะที่น่าใช้น่ามาลงทุนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะเกลือหรือว่าเราจะรวยนะครับผมนะมันก็มีออกได้2แบบนะครับผมนะตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับผมนะก็แน่นอนแหละนะครับผมแล้วก็คือมาคาแรดฟอร์ดและแฮนเดอร์สันนั่นเองนะครับผมนะแล้วเป็นตัวอื่นก็ได้นะเป็นพวกอาเก้หรือว่าทานแทนก็ได้นะครับผมนะก็มาทำการแลกตรงนี้เลยนะครับผมนะผมก็ซื้ออะไรมามันโคตรเยอะซื้อมาประมาณ4ล้านนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าวันนี้เราจะได้เกิน4ล้านหรือเปล่านะครับผมเอาจริงๆแล้วก็เคยเปิดไปแล้วนะครับผมนะรอบนึงนะแต่รอบนั้นคือแบบนักเตะมันยังราคาดีอยู่นะตอนนี้ราคามันแบบว่าลงมาเยอะแล้วอะลงมาแบบหลักแสนหลักล้านนิดๆแล้วนะครับผมนะตอนนั้นมันยังแบบโอ้โห20-30 ล้านอยู่เลยนะตอนนั้นนะครับประมาณนี้ครับผมนะสำหรับแลกนักเตะนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการกดแลกกด3ครั้งกันเลยนะครับผมนะดูนะครับผมนะว่าวันนี้3ครั้งเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมนะมาครับผมนะแพ็คแรกนะครับผมนะของวันนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้มันออกแพ็คแรกเลยก็แล้วกันนะมันจะได้แบบชุ่มชื้นและอุ่นใจนะครับผมเนาะประมาณนั้นเลยนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสูตรเปิดเขาเปิดกันยังไงที่ได้ตัวดีๆนะครับผมนะสำหรับใครนะครับผมนะที่มีทริคเปิดดีได้นักเตะดีๆนะยังไงก็มาฝากแชร์ไว้ใต้ช่องคอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลองเอาไปอ่านแล้วก็เอามาเปิดในครั้งหน้าอีกนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูแพ็คนี้กันก่อนเลยครับผมนะว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะฮะขอให้มันแบบว่าออกมาแพ็คแรกเลยนะใบแรกเลยแล้วกันนะครับผมนะกดเปิดไปแล้วครับผมจังหวะนี้ฮะเงียบๆไปครับผมนะปึ๊บ <laughs> ครับผมแล้วแสงมาแล้วครับผมนะในห้องมืดๆเลยนะครับผม มืดครับวอล์กมาแล้วครับผมโอ้โหธงชาติแบบนี้รู้เลยครับว่าเป็นใครนะอาร์เซนอลครับผมนะแทนนะครับผมโอ้โหปาตาลี่นะครับผมไม้ก็ยังดีนะอันนี้เมื่อก่อนอยากได้มากเลยนะตัวเนี้ยเมื่อก่อนผมเคยใช้แบบการ์ดธรรมดาอยู่นะก็โอเคอยู่นะว่าใช้ได้ใช้ดีเลยนะครับผมนะ มาดูแพ็คที่2กันต่อได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็ทำการใส่นักเตะเข้าไปอีกเช่นเคยนะครับผมนะมันก็เสียเวลาตรงนี้ทำไมไม่ตัดออกก็ไม่รู้เนาะโอ้โห อ่ะครับผมนะเราก็ใส่กันต่อเลยนะครับผมเอาจริงๆแล้วกดเพิ่มด่วนเลยมันก็ได้นะแต่ว่าอยากทำการแลกให้มันแบบว่าคลิปมันดูดีมีอะไรบ้างนะครับผมนะแต่มันจะสั้นมากจนเกินไปเนาะเดี๋ยวว่ามาเดี๋ยวเรามาก็ขอเป็นตรงนี้ก็ได้นะถ้าเกิดแรดฟอร์ดมันไม่มาจริงๆแล้วก็ขอแบบว่าพลังดีๆตัวเก่งๆดีๆเลยแล้วกันนะประมาณนั้นเลยครับผมนะมาครับผมมาลุ้นไปพร้อมๆกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมนะโอกาสครั้งที่2ของเรานะครับผมนะก็ขอแบบว่าพลังบุญบารมีทั้งหลายที่ได้สนับที่ได้สะสมมานะในชาตินี้นะครับผมแล้วก็ขอให้มันออกมาเป็นใบนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะคัตแรดฟอร์ดนะครับผมนะ ขออัญเชิญเทพเจ้ามาคัตแรดฟอร์ดจงมาปรากฏณใบนี้ด้วยเถิดมายังครับ มีใครมานะครับผมนะประเทศอะไรนะทุกคนผมไม่ได้มองนะผมหลับตาอยู่นะ หลับตาอยู่ครับผมเราไม่รู้ว่าอะไรมานะทุกคนนะ มันดีไหมแพงไหม ประเทศอะไรวะ ราคาแพงไหมราคาแพงปะ stat เยอะไหม stat เยอะไหมครับ โอ้โหโบจานะ โหเหลือใบสุดท้ายฮะไปต่อยังไงล่ะเนี่ยโอ้ใบสุดท้ายแล้วถ้าไม่มาก็คือจบเลยนะทุกคนนะต้องรอแบบว่าอาทิตย์หน้าเดือนหน้าเลยนะครับผมรอโอ้โหมาทำการแลกกันเลยนะครับผมนะเลิกลักเลิกลักทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้นะฮะ ก็นะครับผมเมื่อกี้มันออกตรงนี้เลยนะครับโบจาด้านล่างสุดเลยนะครับยังดีกว่าจะได้90เหมือนกันนะแม่งดีตรงไหนวะมาครับ โอ้โหแล้วอังกฤษต้องธงอังกฤษเท่านั้นนะทุกคนแล้วอังกฤษมีอยู่4ตัวด้วยครับผมนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับผมนะ มี4คนที่เราต้องมาลุ้นนะครับผมนะในธงอังกฤษนะไม่รู้จะออกใครนะ ก็ขอให้มันออกดีที่สุดกันแล้วกันเนาะประมาณนั้นเลยนะครับผมนะอ่ะกดเพิ่มเร็วไปเลยครับผมนะมาเปิดกันแบบเร็วๆเลยเนาะใบสุดท้ายแล้วนะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอ้โหแบบวันนี้ดวงแบบจัดๆเลยนะครับผมนะ ก็ขอให้มันมาใบนี้ก็แล้วกันเนาะมา ดูกันครับต่อกันเลยครับผมนะเดี๋ยวจะ ขอลีลานิดนึงนะทำการกดแบบชักช้าลีลานิดนึงนะครับมาเดี๋ยวรอให้แสงมันมาแบบตรงกรอบแล้วเราก็แบบว่ากดเหมือนเดิมเนาะมันจะได้แบบ ตัวดีๆแพงๆกันบ้างนะมา เอาละครับผมนะทำการกดไปเลยครับผมใบนี้นะสุดท้ายแล้วนะครับผมนะก็ขอเป็นตรงนี้ก็ได้นะถ้าเกิดแรดฟอร์ดมันไม่มาจริงๆแล้วก็ขอแบบว่าพลังดีๆตัวเก่งๆดีๆเลยแล้วกันนะแล้วก็ขอแบบว่าพลังบุญบารมีทั้งหลายที่ได้สนับที่ได้สะสมมานะในชาตินี้นะครับผมแล้วก็ขอให้มันออกมาเป็นใบนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะกันบ้างนะมา เอาละครับผมนะทำงานกดไปเลยครับผมใบนี้นะสุดท้ายแล้วนะครับผมนะวอล์กมานะครับผมนะใบนี้นะครับผมนะอ้าวอังกฤษครับผมธงอังกฤษครับธงอังกฤษ CM ไอ้โรเบสันโรเบสันโอ้โห เลสเตอร์ซิตี้ไอ้เชี่ย92โอ้ย โอ้มันเหมือนใช่แล้วนะทุกคนมันใช่แล้วอ่ะคือธงอังกฤษแล้วอ่ะทุกคนนะแล้วมันแบบ CM แล้วอ่ะโอ้โห CM เฮนเดอร์สันมันก็ไม่น่าเกลียดนะเว้ยโอ้โหแล้วมันล่อมาซะแบบนี้เลยอ่ะโอ้โหโอเคครับผมนะแล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนเนาะแล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมาใหม่หรือจะทำอะไรนะครับผมนะยังไงก็ฝากติดตามกดก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะเอาไว้เจอกัน ถ้าเกิดคลิปหน้ามี
เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออ แล้วทำไมเอ็งไม่กด Subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ เออ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม